ส่วนอีกหนึ่งคดีนะครับสำหรับผู้ต้องหาที่ฆ่าอดีตนายกอบจสมุทรสาครอย่างนายครรชิตทับสุวรรณครับสสจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็เดินทางไปมอบตัวนะครับกับพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนะครับท่ามกลางประชาชนกว่าหนึ่งร้อยคนที่เดินทางมาทวงถามความเป็นธรรมนะครับ นายครรชิตทับสุวรรณผู้ต้องหาฆ่าอดีตนายกอบจสมุทรสาครได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้วนะครับท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตครับ ความคืบหน้าคดีสังหารนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์หรือนายกตุลอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครล่าสุดนายครรชิตทับสุวรรณสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวต่อพันตำรวจเอกจำแรงสุดใจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาท่ามกลางประชาชนกว่าร้อยคนที่เดินทางมาทวงความเป็นธรรมให้กับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครที่ถูกนายครรชิตสังหารครับ โดยนายครรชิตบอกว่าการเข้ามอบตัวในวันนี้เป็นความตั้งใจที่ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจเบื้องต้นได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีในชั้นศาลขณะเดียวกันก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนเรื่องการยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยการส่งอาวุธปืนและรถให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยตอบเพียงสั้นๆนะครับว่าขอให้ดูกันต่อไปครับ
ก็ต้องเตรียมไว้ครับก็ต้องเตรียมไว้เพราะว่าทุกทุกคนเนี่ยเวลาเป็นผู้ ผู้ต้องหาเนี่ยจะไปที่ชั้นอัยการชั้นศาลก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์ไว้เพื่อประกันตัวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะครรชิตนะครับคนอื่นทุกๆคนก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับต้องปรึกษากับทางอัยการนิดนึงครับ อะไรนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ
แล้วพอบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ประมาณเท่าไหร่
เอ่อยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่านายประกันอยู่ข้างหลังครับไม่รู้นายประกันเตรียมไปเท่าไหร่
ภายหลังจากที่นายครรชิตรับทราบข้อกล่าวหาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครได้ส่งมอบตัวนายครรชิตพร้อมสำนวนให้กับอัยการจังหวัดเพื่อนำส่งฟ้องศาล ภายหลังนายครรชิตเข้าพบนายสมเจตอำนวยสวัสดิ์อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสำนักงานอัยการภาคเจ็ดเปิดเผยว่านายครรชิตได้ใช้ตำแหน่งสสประกันตัวในชั้นอัยการเบื้องต้นอัยการภาคเจ็ดจะตั้งคณะทำงานศึกษาสำนวนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งฟ้องโดยนัดนายครรชิตมารายงานตัวอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อฟังคำสั่งของอัยการต่อไป
อ๋อคงพิจารณาไม่ได้ครับสำนวนรับมาปั๊บนี่เราคงจะบอกว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องไม่ได้ครับต้องดูพยานหลักฐานในสำนวนก่อนครับ คือก่อนที่จะสำนวนถึงศาลเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนครับว่าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานมันเป็นยังไงนะครับ คือทุกสำนวนไม่ใช่ว่าทุกสำนวนจำเป็นจะต้องถึงศาลทุกสำนวนเราก็พิจารณาพยานหลักฐานว่าโอเคพยานหลักฐานมัน
กำหนด
มีการกระทำที่เป็นความผิดหรือเปล่านะครับและพยานหลักฐานเพียงพอไหมอาจจะมีการสอบเพิ่มเติมหรือจะทำอะไรก็ต้องดูต้องดูสำนวนก่อนครับ
พอจะกำหนดกรอบเวลาได้ไหมครับ
ก็ตอนนี้เรานัดวันที่ยี่สิบแปด นัดให้คุณครรชิตมารายงานตัววันที่ยี่สิบแปดนี้ครับ
สำหรับคดีสังหารนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนายอุดรถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนขนาดจุดสี่ศูนย์กระหน่ำยิงจนเสียชีวิตบริเวณหน้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันปตท.ถนนเศรษฐกิจตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จากการสอบปากคำพยานที่เป็นคนขับรถของผู้เสียชีวิตให้การยืนยันนะครับว่าคนร้ายคือนายครรชิตทับสุวรรณสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์เหตุมาจากปมขัดแย้งส่วนตัว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพวงจรปิดในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำตาลทะเบียนกไก่ชชิง สี่หนึ่งสองสี่ นครศรีธรรมราชตามที่พยานอ้างถึงขับออกจากที่เกิดเหตุแต่ไม่สามารถจับภาพขณะเกิดเหตุได้เมื่อตรวจสอบจากกรมการขนส่งทางบกพบชื่อนายครรชิตเป็นเจ้าของรถ นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของปืนกล็อกขนาดจุดสี่ศูนย์ที่เป็นขนาดเดียวกับอาวุธที่ใช้สังหารนายอุดรอีกด้วยจึงรวบรวมหลักฐานออกหมายจับจากนั้นนายครรชิตเข้ามอบตัวแต่ใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองแต่เมื่อปิดสมัยประชุมนายครรชิตจึงเข้ามอบตัวต่อสู้คดีหลังเวลาผ่านไปกว่า หก เดือนครับ